มือใหม่ต้องดูคลิปนี้ QLED TV แล้วก็ LED TV ปี 2025 เลือกซื้อแบบไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับสำหรับมือใหม่เนี่ยที่ไปเดินเลือกซื้อทีวีตามร้านค้านะครับ ก็มักจะพบกับทีวีมากมายหลายประเภทเลย แต่ 2 ประเภทหลักๆเนี่ยที่เรามักพบเจอ แล้วก็ราคาอยู่ในเกณฑ์เอื้อมถึงด้วยเนี่ยก็คือ QLED TV แล้วก็ LED TV นั่นเองครับ ทีนี้ถามว่าเราเลือกซื้อแบบไหนดีอ่ะก่อนอื่นเนี่ยผมขอแปลความหมายของคำว่า LED TV กันก่อนนะครับ มันแปลตรงตัวเลยนี่แหละ คือเขาใช้หลอดไฟ LED เป็นหลอดไฟ backlight ในการส่องสว่างครับ ส่วน QLED เนี่ยมันก็คือ LED TV เวอร์ชันอัปเกรดนะฮะที่ให้คุณภาพของภาพได้ดีกว่า โดย Quantum Dot เนี่ยมันเป็นชั้นฟิล์มขนาดเล็กจิ๋วเนี่ยที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ เอามาผนวกไว้นะครับในชั้นโครงสร้างของตัวทีวี โดยหลักการเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นตัวกรองนะทำให้แม่สีทั้ง 3 สีเนี่ย RGB แดงเขียวน้ำเงินเนี่ยมันเปล่งออกมาแล้วมันมีความบริสุทธิ์ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ปลายทางเนี่ยทำให้ขอบเขตของสีนะครับที่ตาของเราเนี่ยมองเห็นในชีวิตจริงเนี่ยมันมีความกว้างขึ้นนั่นเอง จากเดิมเนี่ยเขาจะทำได้แค่สามเหลี่ยมวงเล็กสุด เขาเรียกว่ามาตรฐาน IEC 709 ครับ มันจะเป็นมาตรฐานของทีวียุคก่อน แต่พอมันมี Quantum Dot เข้ามาช่วยอุ้มชู เห็นไหมครับ มันจะช่วยขยายขอบเขตสีเนี่ยให้ไปได้กว้างไกลขึ้นนะครับ ถึงมาตรฐานโรงหนัง DCI P3 เลย ผมยกตัวอย่างนะ อย่างพวกสีเขียวน้ำทะเลตามเกาะต่างๆ แบบเนี้ยเขาเรียกสีเขียวแบบ Emerald Green ครับ ทีวีที่ไม่มี Quantum Dot เนี่ยมันมักจะแสดงสีแบบเนี้ยออกมาได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ แต่ถ้าทีวีที่มี Quantum Dot เนี่ยมันจะแสดงเป็นสีเขียวมรกตสวยงามแบบนี้เลย หรืออย่างสีแดงของผลมะเขือเทศนะครับทีวีที่มี Quantum Dot เนี่ยมันก็จะขับออกมาได้สดแล้วก็สุดกว่า แบบนี้มันดูเปล่งปลั่งแล้วก็ไม่ติดจืดครับ แล้วก็สรุปง่ายๆเลยนะ QLED TV ให้ภาพแล้วก็สีสันดีกว่า LED โดยทั่วไปที่ไม่มี Quantum Dot ครับ ผมขอเล่าประวัติของ Quantum Dot เนี่ยให้ทุกท่านฟังกันสักเล็กน้อยนะครับ โดย Quantum Dot เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาโดยบริษัทนะที่มีชื่อว่า QD Vision นี่นะครับ เป็นบริษัทที่ก่อตั้งเมื่อปี 2004 โดยกลุ่มนักวิจัยหัวกะทิจากสถาบัน MIT นะครับ หรือว่า Massachusetts Institute of Technology ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และในปี 2016 เนี่ย ผมลองให้ทุกท่านทายดูนะครับ มันมียักษ์ใหญ่ในวงการเครื่องใช้ไฟฟ้า บริษัทหนึ่งนี่แหละ เข้ามา acquire หรือว่าเข้ามาซื้อบริษัท QD Vision เนี่ยไปทั้งบริษัทเลย ลองทายกันดูว่าบริษัทไหน 5 4 3 2 1 ปิ้ง โอ้โหเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ก็คือบริษัท Samsung ยักษ์ใหญ่จากแดนกิมจิชิเกะที่พวกเราคุ้นเคยกันนี่แหละครับ จึงกล่าวได้ว่า Samsung QLED TV เนี่ยมันก็คือทีวี Quantum Dot ของแท้แม่ให้มานะครับเพราะเขาเล่นไปซื้อบริษัท Quantum Dot เนี่ยอย่าง QD Vision มาเป็นของตัวเองทั้งยวงเลยก็เรียกได้ว่า loop การผลิตเนี่ยมันครบทั้ง supply chain นะไม่ว่าจะเป็นตัว Quantum Dot ตัว Backlight Panel ต่างๆ Material ต่างๆ เป็นของ Samsung เองทั้งหมดเลยนี่แหละครับทำให้การผลิตทีวี QLED ในยุคนั้นเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายนะแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย และในปี 2016 เนี่ย Samsung ก็ออกทีวี Quantum Dot ของตัวเองออกมารุ่นแรกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้ชื่อว่า QLED นะเขายังใช้ชื่อว่า SUHD TV อยู่ แต่ก็มีการใส่เทคโนโลยี Quantum Dot เข้าไป เห็นไหมครับ พวกเนี้ย KS Series ณ ตอนนั้นถ้าเราตั้งเปรียบเทียบกับทีวีที่ไม่ใช้ Quantum Dot ภาพนะฮะสวยฉ่ำกว่าเยอะเลย ดูด้วยตานะครับ ตั้งเปรียบเทียบกันดูออกตั้งแต่ต้นเลยครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการปรับชื่อเป็น QLED TV มันจะได้แบบความหมายแปลตรงตัว แล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ เวลาเขาเอาไปขายสู่ท้องตลาดครับ อย่างไรก็ตามคำว่า QLED เนี่ยมันก็อาจจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างออกไปนะครับ แล้วแต่แบรนด์นั้นๆเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาอย่างพวก NanoCell Triluminos หรือว่าพวก ULED นะครับ แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยมันก็คือทีวีที่ใช้เทคโนโลยี Quantum Dot เนี่ยเข้ามาเสริมเช่นกันครับ แต่จุดที่ทำให้ QLED TV ของ Samsung เนี่ยมีความแตกต่างนะครับ นอกเหนือจากความเป็น Quantum Dot ของแท้แม่ให้มาแล้วนะครับ ก็คือเรื่อง Safety แล้วก็ Security ครับ อย่าง Safety เนี่ยคือแน่นอนการผลิตวัสดุ Quantum Dot นะครับหรือว่า Quantum Dot Material ขึ้นมาเนี่ยมันก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ ก็คือมันปราศจากสารแคดเมียมนะครับ ที่เรียกว่าแคดเมียมฟรีเลยนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นมิตรต่อตัวเราแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับ ได้รับการรับรองจากสถาบัน SGS ด้วยนะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Security นะครับ หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัย Samsung เองเนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Samsung Knox นะครับ มาโอบอุ้มตัวระบบ Smart TV นะฮะ ตัวทีวีของเขาเอาไว้ทั้งยวงเลย ลองนึกภาพดูนะครับว่า Samsung เองเนี่ยเขาจะใช้ระบบปฏิบัติการ Smart TV ของตัวเอง ที่เรียกว่า Tizen OS นะครับ แล้วก็มันเป็นระบบแบบปิดนี่แหละ ฉะนั้นเรื่องของการดูแลข้อมูลส่วนตัว username password PIN หรือแม้กระทั่งข้อมูลบัตรเครดิต ที่เราผูกนะครับเอาไว้ซื้อหนังตามแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันก็ได้รับการปกป้องไว้อย่างดีที่สุดครับ ส่วนคำถามถัดมาเนี่ยในปี 2025 นี้นะครับ เราเลือกซื้อ QLED TV หรือ LED TV แบบไหนดีอ่ะผมฟันธงนะครับ แบ่งจำแนกให้เป็น 3 กลุ่มแบบนี้เลยนะครับ แบ่งตามเกรดแล้วก็งบประมาณ โดยเกรดเนี่ยก็จะเป็น good better best นะครับ เรียงตามระดับราคาเลยครับ แล้วก็ซีรีส์เนี่ยในปี 2024 เนี่ยรหัสของเขาเนี่ยจะใช้นะฮะเป็นตัว D dog แล้วก็ถ้าเป็น 2025 เนี่ยก็จะเป็นตัว F ครับ ดูกันง่ายๆนะ ใช้อ้างอิงได้ด้วย ขอเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับ กลุ่ม budget นี่งบประมาณไม่ต้องเยอะนัก เอาแบบเบาๆอ่ะ อิงไซส์ 55 นิ้วเป็นหลักนะครับ งบประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะครับ range ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ ผมเรียกว่ากลุ่มแบบให้ภาพแบบกู๊ดอ่ะคือดูได้ อาจจะแบบไม่ได้ดีเลิศนะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์เพียงพอที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ที่เรียกว่า Crystal UHD ของเขา หลักๆเลยเนี่ยมันคือ 4K LED TV ตัวเริ่มต้นครับ รหัสเนี่ยมันก็จะขึ้นพวก DU แบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเลขซีรีส์ต่างๆ ที่ผมขึ้นไว้ให้ ภาพอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีระบบ Smart TV ที่เป็น Tizen OS เนี่ยเพียบพร้อมไปด้วยแอปพลิเคชันติดมาให้ด้วย มือใหม่ที่แบบสายประหยัดใช้งานทีวีไม่ได้พิสดารมากนักเนี่ยเน้นดูได้เล่นพวก Crystal UHD แบบนี้ได้ครับ ถัดมาเนี่ยก็เป็นกลุ่ม mid range นะครับหรือว่ากลุ่มกลางตารางที่ให้คุณภาพของภาพนะครับอัพขึ้นมาอีก step หนึ่งผมก็ถือว่าภาพเนี่ยมัน better ขึ้นนั่นเอง ก็เป็นกลุ่ม QLED TV นี่แหละ มีเทคโนโลยี Quantum Dot เข้ามาเสริมนะครับตีว่าถ้าเป็นไซส์ 55 นิ้วเนี่ย range ราคาก็อยู่ราวๆสัก 15,000 บาทถึง 25,000 บาทนะครับ บวกลบไม่เกินนี้ แล้วก็ตัวซีรีส์ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นพวก Q60 Q65 Q70 นะครับ ตาม range ราคาของมันเลย โดยเฉพาะ Q70 เนี่ยก็จะเป็นตัวบนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันรองรับพวก 4K 120 Hz Gaming ด้วยครับ พอมี Quantum Dot เข้ามาเสริมเนี่ยแน่นอนสีสันต่างๆ มีความสดอิ่มขึ้น ใกล้เคียงกับมาตรฐานโรงหนังมากยิ่งขึ้นด้วย เวลาเราเสพหนังเนี่ยใช้คำว่าเสพหนังนะ มันได้อรรถรสใกล้เคียงกับต้นฉบับยิ่งขึ้นไปอีกขั้นด้วยครับ หรือถ้ามีงบประมาณสูงขึ้นมาเลยนะครับ อยากจะได้ภาพแบบ the best เอาแบบดีๆหน่อยเลยอ่ะ ก็จะเป็นพวกซีรีส์ Neo QLED ครับ คือ range ราคาเนี่ยของ Neo QLED ก็จะอยู่ประมาณสัก 25,000 บาทนะฮะ อัพขึ้นไปจนถึง 5-6 หมื่นเลยนะครับ แล้วแต่รุ่น รหัสก็จำง่ายๆนะครับ มันเป็นซีรีส์พวก QN นี่แหละ แล้วก็คำว่า Neo QLED เนี่ยมันคือขั้นกว่าของ QLED TV แบบปกติ เพราะเขาก็อัปเกรดนะ ตัวหลอดไฟ backlight เป็น Mini LED ครับ ซึ่งหลอดไฟ Mini LED เนี่ยมันก็มีขนาดเล็กจิ๋วลงกว่าพวกหลอด LED แบบเดิมถึง 40 เท่า การทำระดับความดำแล้วก็ให้พลังความสว่างเนี่ยก็อัปเกรดขึ้นมาดีขึ้นมากๆเลยนะครับ อย่างเงี้ยทีวีให้ความซู่ซ่านะฮะ แล้วก็ให้สีดำต่างๆเนี่ยมีความลึกมาก ให้ภาพสวยเลยโดยเฉพาะตัว 8K นะ dim หลอดไฟนะฮะละเอียดยิบเลยแถมให้ความละเอียดภาพเนี่ยสูงมากด้วยครับ แต่ถ้างบสูงเหมือนตะกี้นะครับ แต่ว่าอยากจะได้ภาพแบบสีดำดำลึกสนิทนะฮะ 100%เลย Samsung เขาก็มีพวก OLED TV เช่นกันนะครับ คือความพิเศษของ Samsung OLED เนี่ยคือมีการใช้เทคโนโลยี Quantum Dot เข้ามาเสริมแล้วนะเออเห็นไหม Quantum Dot เนี่ยมันไม่ได้เข้าไป apply ใช้กับ LED TV ได้เพียงอย่างเดียวนะ แต่เมื่อช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เปิดตัว QD OLED ออกมาครับ พอเอา Quantum Dot เข้ามาเสริมกับ OLED เนี่ย โอ้โห ได้ขอบเขตสีนะครับ กว้างที่สุดเป็นประวัติการของตัวทีวีเลยนี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมวงนอกที่สุดแล้วนะครับ ที่กว้างกว่ามาตรฐานโรงหนังเดิมเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เขาเรียกว่ามาตรฐาน REC 2020 สีสันต่างๆ สดอิ่มนะครับทะยานไปได้ไกลขึ้นสุดขึ้น ตามมาตรฐานการผลิตหนัง 4K HDR เลยครับ แล้วก็ในปี 2024 แล้วก็ 2025 เนี่ยเขาก็มี OLED ซีรีส์อย่างพวก S90 S95 ตามที่ผมขึ้นไว้ให้เนี่ยใช้ panel แบบ QD OLED ด้วย แบบเนี้ยมันก็ยิ่งขับพวกสีสันจากหนัง HDR เนี่ยได้สดแล้วก็หมดจดมากยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนนะพอมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับมันก็ต้องตามมาด้วยระดับราคาที่สูงขึ้นนั่นเองอ่ะก็ถือว่าเป็น step ขั้นบันไดนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมขึ้นเป็นตารางนะครับสรุปเอาไว้ให้แบบนี้แบ่งเป็น 3 tier 3 เกรดนะ Good Better Best หวังว่าจะเป็น guideline นะครับที่ทำให้ท่านเนี่ยเลือกทีวีตัวที่ใช่ เป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดให้กับเราครับ จะได้เสพทีวีอย่างมีความสุขที่สุดนั่นเอง หวังว่าข้อมูลที่ผมให้ไปในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ที่กำลังเลือกซื้อทีวีนะครับ แล้วก็ท่านไหนเนี่ยใช้ QLED TV อยู่แล้ว ลองพิมพ์มาบอกกล่าวกันหน่อยนะครับ ว่าใช้รุ่นไหนอยู่ชอบไม่ชอบตรงไหนที่ช่องคอมเมนต์ตรงนี้เลยนะครับ มือใหม่เขาจะได้มาอ่านกันด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าท่านไหนเนี่ยเห็นว่าชอบคลิปแล้วก็เป็นประโยชน์เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND เอาไว้ด้วยนะ สวัสดีครับ